พ่อเดินทางมาจากจังหวัดใดครับ
สกลครับ
สกลอยู่อำเภอใดครับพ่อ
อำเภอพรรณานิคม
อำเภอพรรณานิคมเนาะครับเนาะอยู่โซนไหนเนาะ
เยื้องๆออกไปทางอุดร
โอ้ทางออกไปอุดรเนาะครับเนาะพ่อติดตามช่องติดตามร้านสมคิดการค้ามาจากช่องทางใดครับ
YouTube
ติดตามมาจาก YouTube แม่นบ่ครับโอ้ตัดสินใจโดนบ่ครับนี่
บ่โดน
บ่โดนเนาะครับเนาะมื้อนี้มารับอีหยังครับมื้อนี้ครับพ่อ
นี่ครับ
มารับ
ZT
ZT155 แม่นบ่ครับโอ้นี่นะครับลูกค้านะครับคุณพ่อซื้อเหรียญซื้อไว้จะได้ก่อนครับ
ชื่อหมีครับ
คุณพ่อหมีนะครับนี่ไปเบิ้งไปชมได้นะครับอยู่อำเภอพรรณานิคมนะครับอยู่
บ้านนาคำ
สกลนครบ้านหยังก่อนพ่อ
บ้านนาคำ
บ้านนาคำเนาะครับเนาะนี่นะครับจากร้านสมคิดการค้านะครับเครื่อง ZT155 พร้อมโครงนะครับคูโบต้าตาช้าง NC Plus X นะครับชุดนี้จัดเต็มนะครับต้องบอกว่าจัดเต็มนะครับแล้วก็ล้อโตเป็นยังไงครับพ่อประทับใจป่ะครับชุดนี้ ประทับใจเนาะครับเนาะ
ผม
อีกตัวนึงครับอีกตัวนึง
นก
มาเบิ่งอีกตัวนึงนะครับ
แม่ผมว่าแม่
มา <laughs> นี่นะครับขออนุญาต
จ้า
เขาออกช่องได้เนาะครับลงยูทูบเนาะ
ค่ะ จ้า
สวัสดีครับ
จ้า
ครับแม่ชื่อว่าหยังครับ
จิรนันท์มีเขต
แม่จิรานันท์เนาะครับชื่อเหล่นครับ
จ้า ชื่อจีจ้ะ
ชื่อจิเนาะแม่จินะครับอันเอิญคุณแม่หรือเอิญคุณพี่ดีเนาะ
จ้า อยากเอิ้นจังไดก็เอิ้นเนาะค่ะ
เอิญคุณพี่ เอิญคุณแม่เนาะครับเนาะคุณแม่อยู่บ้านเดียวกันกับคุณพ่ออ๋ออยู่บ้านเดียวกัน
บ้านนาคำ
ครับ
หมู่ 14ติดตาม
ติดตาม มาจาก YouTube เพื่อกันบ่ครับ
YouTube ค่ะ
ตัดสินใจโดนบ่ครับ
มอโรดบ่
บ่โดนเนาะครับเนาะ
จ้า
เมื่อนี้มารับเครื่อง ZT155 เนาะครับเนาะ
จ้า
แล้วก็โครงตานกมันบ่ครับ
ค่ะ
ZT155 Plus ลูกค้าก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมา1ครั้งเอาให้คุ้มเลยลูกค้าก็รับไม่บ่สิเป็นเรือชักล่องนะครับนี่เรือชักล่องรับไป3ตัวไป3ตัวแล้วก็ ไม้กระดานรูปเทือก2ชุดเป็นไม้กระบากไม้กระบากแล้วก็ มีอีก เซตหนึ่งนะครับ ก็สิเอาไปใส่รถหกล้อนะครับเรามีบริการจัดส่งรถหกล้อทางร้านของเฮาก็สิไปส่ง ถึงบ้านลูกค้าเลยเนาะจังไดก็ฝากติดตามคลิปนี้ EP นี้นะครับมาไปกันต่อเลย
อีเฮ็ดเป็น โอ้
ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งนะครับ ต้องบอกว่าเซ็ตใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบบอสิเป็นเครื่อง ZT155 โครงตรานก และก็โครงสยามคูโบต้าตาช้าง และก็อยู่ข้างหน้านะครับเป็นบ่ครับพี่น้องก็สิเป็นพานนั่งไถ4จาน2ชุดครับ แล้วก็สิเป็นครุบ ยำหน้าอีก2ชุด ฟังทางพุ่นเนาะสีส้มกับ สีเขียว แล้วก็ชุดไม้กระดานรูปเทือกนี่ชุดไม้กระดานรูปเทือก2ชุด แล้วก็เรือชักล่องนู้นนะครับ สีฟ้าๆอยู่พุ่นเนาะนะครับนี่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับกราบขอบพระคุณลูกค้าสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้ รถไถนามือหนึ่งมือสองนะครับ อุปกรณ์ทางการเกษตรอะไรรถไถนาให้นึกถึงร้านสมคิดการค้านะครับ เปิดบริการมาแล้ว 30 กว่าปีครับ ลูกค้าได้รับความไว้วางใจจากลูกค้านะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ